ตอนนี้ใช้ Canon G เซเว่น X Mark three นะครับ เป็นตัวถ่ายวิดีโอตอนนี้ ตอนนี้ใช้ในโหมดวิดีโอแบบ วี แอล หรือว่าโหมดวิดีโอ Vlog นะครับ โหสังเกตว่า ถ้าเราค้างไว้เงี้ย ท้องฟ้าจะกลับมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเปิดโหมดธรรมดาเนี่ย มันจะ ไม่ได้ดึงรายละเอียดของฟ้าเลยได้ขนาดนี้ อันนี้คือยังเห็นฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดธรรมดาเนี่ยไม่เห็นแน่ๆ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น auto ครับ ซึ่ง auto ในที่นี้เนี่ยเนี่ย เอฟ สองจุดแปด ครับ แต่ถ้าเกิดสุดแขนครับ แขนกลายเป็น เอฟ สองจุดห้า ถ้าเกิดว่าอ่าถ่ายไปข้างนอกนะครับ ถ่ายไปข้างนอกวิวข้างนอกเลย อันนี้เป็น เอฟ สามจุดห้า นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็น auto หมดเลย แต่ว่าความเป็น auto เนี่ยมันก็จะได้ Dynamic Range กลับมาเนี่ยโหแบบว่า อันนี้เพิ่งสังเกตนะครับว่ามันทำให้ รายละเอียดต่างๆเนี่ยกลับมา แล้วก็ที่สำคัญ กันสั่นยังทำงานได้ดิบดีเช่นเคยตามสไตล์ของ Canon นะครับ แล้วก็ได้ auto focus มาที่ รวดเร็วทันใจนะครับ แต่ว่ารวดเร็วทันใจเนี่ยมันไม่ใช่รวดเร็วอย่างแบบว่า เป๊ะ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 นะครับ ก็คือเป็น smooth ที่เร็วขึ้นนะครับ smooth ที่เร็วขึ้น ข้อดีคือแบบว่าได้ กันสั่นแล้วก็ถ่ายออกมาสบายตาสบายใจด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอ่า auto ทั้งหมดน่าจะอมแดงๆหน่อย แต่ว่า ไม่ได้ติดอะไร คือหน้าอมแดงมันก็ทำให้แบบ smooth สวยงามนะครับ เอ่อตอนนี้จะสังเกตว่าฟ้าข้างหลังกลับมาด้วยนะครับ กลับมาด้วย จริงๆ ถ้าตะเกียเปิดโหมด อ่าธรรมดา อ่า fix ทุกอย่างเปิด เอ็น ดี แล้วทุกอย่างจะไม่สู้เท่าเปิดเปิดโหมด auto แบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นจุดสังเกต ซึ่งก็แบบว่า เซอร์ไพรส์แล้วก็เพิ่งสังเกตนั่นเองนะครับ ชอบชอบมากๆนะครับสำหรับอ่าโหมด วี แอล ที่อัปเดตใหม่ของ อ่าทาง Canon นะครับ